เฮ้ยตรงนั้นเพิกเพิกมันกำลังเดินมาหนู
แม่ตัวนี้ให้แล้วนะ
อ่ะถ่ายรูปด้วยหน่อยเพิกถ่ายรูปด้วยหน่อย นี่นี่มาถ่ายกับตัวนี้นี่ อ่า ให้ตัวนี้แหละลูกให้ตัวนี้เลยให้ตัวนี้แหละ พึกอย่านั่งสิ เดี๋ยวนกลงมาเกาะนะ เออเอาเลยนั่นแหละ <laughs>
แล้วแม่นกไม่ยอมกินอ่ะ นก แม่มันไม่ยอมลงอ่ะ
เออเดี๋ยวมันก็ลงมา
โอเคนกนกจับได้ด้วยนะ
เอามาจับได้ด้วยเหรอ
จับได้
หนูจะเอาตัวไหน
โอเคมันไม่ต้องกิน
ไม่ได้ไงน่ะมันยังกินเต็มปากอยู่เลย
ดูหนูนะ
ถอนงอกให้ <laughs> ระวังตกนะ
มันแย่งกันกินนะ ทำไมทางนั้นไม่มี สงสัยต้องไปหา ที่บ้านน้อย
เอาน้อย
อยู่ตรงนี้แหละลูกอยู่ตรงนี้แหละ
ปลาใหญ่ได้กิน
มันดูดดูดนิดเดียวเองอ่ะ
แม่หนูหาปลาตัวเล็กก่อนนะปลาใหญ่ได้กินตลอดเลยฮะ
ปลาใหญ่ได้กินตลอด
เอาเร็วๆ
นั่งลง
นั่งดีๆสิพี่
โอเค ไปต่อ
อย่าเดิน น้าเตยรอ
เนี่ยตัวเล็กเนี่ย
มันลอยไปตามกระแส
มันไม่มีปลาแล้วพึ่งมันไปอยู่นู่นหมดแล้วนี่มานี่ พึ่ง พึ่งมาตัวนี้นี่ตรงปลาเยอะๆนี่ลูก
ทำไมอ่ะ
ให้มันตรงนี้นี่ตรงปลาไม่เยอะจะไปทำไม เอาให้เลยไม่จะฐาน ยังไงตัวน้อยๆสีเหลืองๆน่ะ
ได้ได้ไหมมันโดนปิดแล้วอ่ะ ไหนอะตัวเลยหรอ อ๋อนี่ไง
เอาให้ไปเลยเออ
ตัวอื่นแล้วจะ ฮะ
ไม่ไปไกลพึก
จะมาจะมาจะจะตก
หงส์ครับผม มาชมหงส์ หงส์เนี่ยคอสวยหัวสวยลอยน้ำด้วย คอเขาสวย หงส์ เป็นสัญลักษณ์ของความงามความละเอียดอ่อนอ่อนช้อยคอยาวสวย อ่ะเขาเดินมาแล้วปึ๊บ คอโค้งสวยเลยครับ ก้มหน้าตลอดก็คอยาว เหมือนกับยีราฟเนาะเหมือนกับยีราฟของนกนะหงส์นี่เหมือนยีราฟของนก เพราะหน้าเขาคอเขายาวเหมือนกับยีราฟเลย
พออาหารอยู่ตรงนั้นน่ะ เพราะว่าอาหาร
เป็นสัตว์ในตำนานนะครับ ลอยน้ำเหมือนเป็ดอ่าที่นะ
ไอ้พวกมันอยากให้อาหาร อาหารนี่แหละ อาหารนี่แหละ
ใครบอกใครบอก
ไอ้สีขาวใหญ่ ลอยน้ำมาแล้ว
แม่แต่บะแต่ แต่ก็ แต่ถ้าใส่พีระมิดมันก็ไม่เดือด
พ่อพ่อ
ครับ
ตัวกระต่ายมันไปดูกระต่ายเลย กระต่าย
อยู่นะตัวผู้ มีเขาส่วนตัวเมียก็จะนอนอยู่ ทางโน้นนะครับอยู่ด้านข้างๆก็มีแล้วก็อยู่ตรงนี้ก็มี อันนี้ตัวผู้จ่าฝูง เป็นสัตว์ที่ค่อนข้างใช้พื้นที่มากครับ กรงเห็นไหมว่ากรงเขาจะใหญ่กว่าเพื่อนครับ อยู่ไกลๆกันโน้นก็มีสองสามตัว น่าจะเป็นสัตว์ที่ชอบเดินชอบวิ่ง เลยทำกรงให้ใหญ่ ในช่วงนี้เขาพักผ่อนนะนอน เนี่ยนะครับ ตัวเล็กๆตัวเมีย ตัวผู้จะใหญ่กว่านี้ เป็นสัตว์ที่ตัวไม่ใหญ่มากมนุษย์ชอบเอามาทำอาหารเพราะมันไม่ใหญ่มาก ถ้าเป็นกวางเป็นอะไรเมื่อก่อนเขาล่าก็จะ กินไม่หมดประมาณนี้ นะครับอันนี้ตัวแม่นอนอยู่ ดูตัวเล็กๆนี่ดีกว่า จ๊ะเอ๋หนุ่มน้อยอ่าตาใสแจ๋วเลย น่าจะประมาณสัก สิบกิโลประมาณนี้